สวัสดีครับ Aom Arm jomsa มาแล้วจ้า นี่ วันนี้พี่ออม <laughs> กับพี่อาร์มมาจับปลานะครับ จับปลา
แค่ตรงนี้ก่อนลูกอย่าเพิ่งลงยืนนี่ไปก่อนยืนนี่ก่อน
ดูบรรยากาศ นี่ ภูลังกานะครับ
ลง
ภูลังกาฝั่งอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม นี่ ดูสองซ่า วันนี้จะขอลุยโคลนสักวันเขาบอก ชอบจะเล่นโคลนตั้งนานละเขาบอกคุณพ่อไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราดูกิจกรรมน้องๆเขาเนี่ยกัน อย่าลงไปลึกนะลูกตรงนั้นเป็นบ่อนะ
ตรงนู้นเป็นบ่อลึก
เล่นแค่ตรง
เล่นแค่ขอบเล่นแค่ขอบไม้ตกลงมา
ข้างๆก็พอ
เนี่ยเล่นแค่ตรงนี้
เป็นไงอยากเล่นโคลนไม่ใช่เหรอเล่นเลยทีนี้
แค่ตรงนี้ก่อน
ไม่ เด็กเล่นน้ำตมกันละลงโคลนกันเรียบร้อยละ อย่าเดินไปไกลอ้วนเดินแค่ตรงนั้นพอลูก
อยู่แค่ตรงนี้อย่าลงลึกอ้วนตรงนู้นมันเป็นบ่อ
เด็กๆเล่น โคลนกันสนุกสนานเลย
สามตัวแล้วนะเนี่ย เพิ่มจะกินไหมก้อยกุ้ง
ยังไม่เจอปลาตัวใหญ่สักตัวเลย พี่ออมกลัว พี่ออมกลัวดู ฝากกดติดตามช่อง Aom Arm jomsa ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวพ่อจะช่วยเขาจับปลาไปนิดนึงก่อน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพ่อถ่ายให้ดูทีนึงเนาะ ขอบคุณครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับ